ค่ะพี่น้องหลังจากเก็บผักได้พ่ออยู่พ่อกินแล้ว ตอนนี้กำลังเดินขบวนไป หาหมองกินนั่นข้าวปลา
มึงจะ อะไรมันยังล็อกดาวน์อยู่มึง หัวเขาก็อันนี้ มึงเอานี่เอาแบบแปลกๆกัน
ยังอัพสตันแน่สัว
Voll. Was ist das?
มันก็มาแล้วนี่กัน
Meins ist ganz
Jonas.
Meine ist auch ganz voll. Joni hat mir
นี่โกเห็นรูปสามสามแอนเพิ่นนะที่ตัวหันบอกคุณแล้วสิได้หา
Ich mach mal mir Luft rein.
ผู้ได้มาคอนฟืนไว้เนี่ย ว่าคือเฮ็ดดีแท้วะ
ที่หลวงก็ที่หลวง เป็นยังไง ไม่เห็นยังหรอตัว
พี่ใหญ่ นายไรเด้อ
หลังจากเก็บผักแล้วพี่น้องตอนนี้กำลังสิพากันย่างไปกินข้าว ไปกินข้าวปลาค่ะ แต่ว่าไปกินทางริมน้ำเอาบรรยากาศสวยๆ อันนี้เป็นบรรยากาศในป่าเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ
ไว้สูบอก เสียวขอพังขอพังซะนั่นตำรวจมาเหรอ
เห็นห่วงมาแล้ว
อืม
มาลอน
โอเคโอเค อืม
โอ๊บสลัด What is that?
Umfang.
ฮะ
Umfang.
เออเออ
เนี่ยมันเป็นอะไรนี่ข้างใน
อยู่ให้มันหนักกันหนาวมึงเห็นได้เหรอ เร็วห่วมได้แล้ว มึงขึ้นไปขยมหมองต้นกลาง เดี๋ยวมันโดนหัวพี่เก่งยืนที่ใส่
มันบอกว่าบอกกูเงามันหนุนบอกแกนหนึ่งนั่น
มึงขึ้นไปขยมเงาไว้คนเก่ง
ทั้งทั้งมันมาได้มองไง
อ๋อ
ปลาปลาคนยางหลายค่ะ ปลานี่ก็สิบ่มีเห็ดบ่ยามนี่ น้ำเอายัดใส่ทางขางถุงน้ำเนี่ย
ถ้ามันมีมันก็มีอีหลีเนาะ
คุณกันนะ แม่นยังล่ะ แม่นยัง
อะไร อัพตุ้ง เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังก็ใส่ มันต้นนี้ มันลอยปีอะเนาะ
ใช่เอาดากมา
ไปไปใกล้ๆขาหน่อยลัด
ติดติด แนวอันใส่อันนั้นนั่นใส่ตีนนั่นฮะพูดไปตีให้เขาเด่น ตีแนวใส่ ใส่ ไว้
ไปเรียกเงาไหมไปเรียกเงาไหมเจ๊ไปเรียกเงาไหม
วางจังละ
เงาไหมเงาไหมเออเออเออ
คุณน่ะเขาเอาแนวอันนั้นมานะเขาคือว่าเอาศาสตร์มาเหอะ
ตัวเขาให้อัพสตัน
แต่ละเขาคือว่าเอาศาสตร์มา เขากับศาสตร์
ไป
เออกระสองคนมาเฮียเขา
เก่ง เป็นมาม่า
โยนี่นายโยนี่นาย นายนี่กินว่าแต่มานั่งนี่ โยนี่คำแค่ โยนี่มาล้างมือก่อนเร็วๆ โยนี่คำเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียกมาล้างมือก่อน เร็วๆ นั่นเห็นไหมแม่เปียกแล้วน่ะแม่เปียกแล้วน่ะ มานี่แม่นั่งลงแม่นั่ง
มาล่อนเก่งไปล้างมือแล้ว
เดี๋ยวก็ลงแล้วนั่งก็ได้เนาะ เอาขึ้นนะ เจอมานี่ เห็นไหมขึ้นมาขึ้นมา เอาเร็วๆเอามือมา ดึงแขนเสื้อขึ้นนั่นนะขึ้นมาเดี๋ยวเปียกเปียกเปียกครับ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  เดี๋ยวมันขึ้นมา เอาข้างนี้
เดี๋ยวว่าน้ำขึ้นให้รีบกลับ
เมื่อบ้าง
ต้นกูดเฮีย ขยับมาใกล้ๆขยับมาใกล้ๆ
มานี่แม่
เนี่ยตอนแม่ล้างมือตรงมือ
มานี่แม่ทำให้ มานี่แม่ทำให้ดีๆก่อน
เนี่ยมันห้ามลง
เดี๋ยวนะ
เนี่ยมองนี้ห้ามสวิม
มานี่ก่อน มานี่ก่อน
บ่ยางลุยซื่อๆมันบ่เป็นหยังมันสิลุยแต่น้ำสิใจเย็นอยู่
โอ้ย
กูด
โอ้ยเย็นให้คุณเลยมันคือสิลงได้
ล้างมือก็ได้ น้ำ
เขาก็บ่
เขาก็บ่เห็นสวิมนี่
ต้องถามฟัง
ไม่ห้ามสวิม
โอ้ยนาม่อนก็ได้
Oh, oh, wieso mit so einem fetten Ding?
อันนี้แม่พับแขนเสื้อให้คุณนะมันมึงเปล่าไปเร็วๆเดี๋ยวมันเปียก มานี่เร็วๆ
Oh,
เบิ้งนี่จะเป็นเบาแล้วนะ
ฮะ
เบิ้งนี่จะเป็นเบา มานี่แม่พับแขนเสื้อให้จะได้ไม่เปียกเร็ว
เห็นบ่ งานคือหงมัน ย่าน
Guck mal, Lon.
มันหนีเบิดล่ะ
Guck mal.
เด็กน้อย
Oh, ich hab voll die nice Idee. Guck mal.
ๆมานี่
Es ist so ein
โอ้แล้วบ่มีแต่อีอันผู้หญิงผู้เดียวเขาเราอยู่กัน
Wow! Red Bull!
มานี่แม่พับแขนเสื้อให้เร็วๆคุณ
Ich hab Red Bull!
โอนมา นี่
Oh no, Red Bull!
โอ้ไม่
งามให้
Hm?
คือถ้ำนี้นึง
Ich hab ein Fundstück von hier.
อาทิตย์บางหันพากันบ่ได้ห่อเขามาบ่ มาเรียน คนเดียวมอดยางข้างโคกมันก็มีอีกแก อืม เบิ่ง มายางปลาผสมใส่
วันนี้กูไม่ได้กินหรอกมุก
Die waren richtig gut. Mehr als achtmal.
วัดใจตังนี่มันมาถูกกระหงบุญนี้บุญนี้
อันหนึ่งนี่ยังว่าไหนใส่
อยู่ในกระเป๋า
มานั่งเล่นอยู่น้ำขอบถนนขอบเซ่อยู่หนองจังสีก็ต้องใส่แมสด้วยค่ะพี่น้องตำรวจ ย่างเต็มไปเบิดตรวจภาคบังคับตอนนี้อยู่เยอรมัน ว่าสิมากินข้าวปลาเบิ่งส่งก็สิบ่ได้กินดอก <laughs> ตำรวจตรวจหลายไง
Frag doch deine Mutter, wenn
ไปหัว
<laughs> เมื่อหิวเขาวหิวเขาวอ่ะเดี๋ยวนี้ แต่ว่ามีโอกาสว่าสิได้กินข้าว
เอาขึ้นไปนั่งไม่ได้ดิเราก็บอกว่าอยู่ การบ้านมึงก็ว่าทั้งเลยแล้ว
โอ้ nächste Woche มัน
เยอะนี่ซ้ำมัมมัม
ผู้ใดตามบันเก่งบ่
Mama!
อืม
ได้กินป่าที่บ่ นี้
Gehen, guck mal dort nach hinten.
อืมอืมอืม
Nein, nein, nein.
เฮ้ยเย็น
เอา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 ตกใส่หัวเขา
Jetzt hat ich ja mir.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่โยนไม่โยนเดี๋ยวโดนหัวพี่
เก่งไปนอนเล่นอยู่ตรงเทิงเออ
Ciao.
คืออย่าไปไกลเด้อ พาน้องเล่นอยู่เดินนั่นน่ะ เบิดแล้วเด้อขนม มีแต่บกผลไม้ล่ะ
Oh mein Gott, der Schnecken. Das ist
เออเวลาขึ้นหน่อยเดี๋ยวเขาเบิ่งเขาบ่เขาสามนาทีดอกมั้ง
Gib mal, ich habe ein Idee, was wir mit
เบิ่งเขา
Gib mal kurz, gib mal. Ich will ihm was helfen.
มามาเร็ว
Kannst du mir Schokolade geben?
ๆช็อกโกแลตเด้อ
Ja. Ich liebe Schokolade. Kannst du mir, kannst du mir Schokolade jetzt geben?
ป้ารักไม่มีแล้วช็อกโกแลตเดี๋ยวหมดแล้ว
Kannst du mir, kannst du zeigen?
ไม่มีแล้วไงเพื่อนเขาไปหมดแล้วไป
Tschüss.
ไปแล้วก็ไม่ได้สนใจกล่องอะนะเออแล้วก็เฮ็ดทั้งเรากินแล้วก็นั่งกินผู้เดียวเรานะ คนก็ยังเบิ่งเราบักหลายเนาะ
Da unten ist das.
เอา ขอสิขอ
Ich möchte Bunny.
Bitte.
Bitte.
อือหือ
Gib mich mal.